เราก็มาถึงสนามจริงแล้ว
ครับ
เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเราจะมาลองดูนะฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วผมเอาลงเลยไหม
ลงเลยแล้วโชว์เลย
ได้ครับ
มา
รถที่น้องอาไทยทำมาครับ
เปิดสวิตช์ก่อน
ครับ
มันไม่ไปอะครับ
นี่เราไม่เคยถามพี่นะว่าแบตอยู่ไหน
เอ้ยอะจื้อจื้อจื้อโอ้ยอาไทยโดนช่างแค็กแกล้งเอาซะแล้ว งานนี้มีเคลียร์
อายเขาไหมเนี่ยออกทีวีเนี่ย
แหมช่างก็ไม่ไม่ใส่ให้ผมมาก่อน
มุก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 แหม
โอ้ช่างมีมุกด้วย
ถ้าไม่ใส่นี่เล่นไม่ได้นะครับ
อ๋อไม่ใส่เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้วิ่งไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมครับยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะฮะ
อ๋อครับ
ต้องเติมพลังงานก่อน
โอเค
อ่าจับ
เอกเอกเอก
ปั๊บ
อะไรครับ
ขันครับ
ขันครับ
พร้อมหรือยัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง
พร้อมแล้วครับ
เช็คเช็คเช็ค
นี่
แน่มาแล้ว
อ้าวขยับเขยื้อนแล้วฮะ
โอ้
โอ้ช้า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 
เป็นไงความแรงเนี่ยไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องเปิดเครื่องเสียงด้วยนะอ่าเดี๋ยวลองเปิดไทยเปิด
พูดถึง
ปั๊บ เดี๋ยวเราเปิดเปิด
ขอแบบสนั่นเลยอ่ะเอาเอาลั่นสนามเลยเปิดประตูด้วยเปิด
เปิดประตูออกหน่อย
อ๋อเปิดประตูด้วย
ประตู เปิดประตูแล้วเข้าไปนั่งด้วย เข้าไปนั่งหน่อย
จะบ้าเหรอ
ได้ยินเพลงแล้วเป็นไง
โอ้โหแดนเลย
ท่ามา
เมื่อกี้รองเท้าพังไปแล้วนะ เครื่องเสียงนี่สุดยอด
เดี๋ยวเรา ลองไปวิ่งกันยาวๆเลย
ได้ ลองไปวิ่งกัน
โอเค
แหมฝีมือการบังคับรถของอาไทยเนี่ยไม่ธรรมดาเลย โอ้โหนั่นนั่นมีดิฟโชว์ด้วย โอ้โหแจ๋วไปเลย
โอ้โหสนุกสนานมากมาย
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้เต็มที่
นะครับโอ้โหตกลงนะฮะการ modify สำเร็จ
ครับสำเร็จครับน้องอาไทย
นะครับฝีมืออาไทยเป็นไงฮะ
สุดยอดครับผม
สุดยอดไหมครับ
ผมไม่เห็นอาไทยทำอะไรเลย
สุดยอดครับ
พี่แท่งเนี่ยชอบเอาความจริงมาล้อเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ <laughs> แบบเนี้ยเขินแย่เลยตัวเอง
ต้องใช้
ใช่
ประสบการณ์สูง
ใช้ฝีมือ
นะฮะใช้ฝีมือในการทำงานแล้วฮะและกว่าจะได้อย่างนี้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ผ่านอุปสรรคมามากมายความสำเร็จเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าโหสุดยอดเจ๋งจริง
ครับ ครับ
อุปสรรคก่อนที่สำเร็จเนี่ยเจออะไรมาบ้างครับช่าง
อืมอุปสรรคก็จะตอนแรกเนี่ยเวลาเราลงมือเนี่ย
ครับ
เวลาเรากรีดที่ที่เราทำดูนะฮะมันตรงนั้นอ่ะจะจะเสียค่อนข้างบ่อยนะครับ
อืม
เพราะว่ายังไม่ชำนาญ
อืม
ต้องมีประสบการณ์นิดนึงถึงจะงานจะออกมาดีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะตรงอะไรประมาณเนี้ยนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นภาคขนส่งเพราะว่าเราทำเราต้องส่งของให้ลูกค้าใช่ไหมครับอ่า
อืม อ๋อ
ส่งทางไปรษณีย์นะครับแต่ก่อนเนี่ยเรา safety ยังไม่ดีพอนะครับ
อืม
ก็อาจจะแตกบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่เราก็ยินดีรับผิดชอบนะครับ
ครับ
ลูกค้าส่งรถกลับมาเราเคลมคันใหม่เปลี่ยนให้ไปนะครับตรงนั้น
นั่นก็คืออุปอุปสรรคแล้วก็ปัญหาที่เคยเจอมา
อืม ใช่อ่าแต่ตอนนี้ก็คือ safety ดีแล้วนะฮะไม่ไม่ค่อยแตก
ทุกอย่างก็ถูกแก้ไขหมดแล้ว
ครับผมประสบการณ์สอนคนครับผม
นะครับ อื
อ๋อ
ประสบการณ์จะสอนเองตรงนั้น
ม
ช่างแค็กครับ
นะครับ
แล้วเวลาช่างแค็กเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย ช่างแค็กนึกถึงอะไรครับที่ทำให้ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ครับ
ก็คงจะเป็นคำชมของลูกค้าครับ
ครับ
คำชมแบบว่า รถสวยครับอะไรประมาณนี้เขาชอบชื่นชอบในงานของเราตรงนี้ก็จะเป็นกำลังใจในการ
อ่า อ่า
เดินงานต่อไปนะครับผมในการทำงานต่อไป
ใช่
อ๋อ
แสดงว่า
ช่างแค็กนี่ต้องมีคาถามืออาชีพใช่ไหมครับ
นี่
นี่
ทีเด็ดของ
ผม
คาถามืออาชีพ
รายการเราอยู่ตรงนี้
ผมขอหน่อยครับช่างครับ
ก็คือเราเป็นช่างเนี่ยนะฮะ เราเห็นงานทุกวันอย่าทำเป็นชินตาเต็มที่กับงานทุกคันครับผมเดี๋ยวผลงานจะการันตีตัวเราเองนะครับ
เย้ สุดยอดความคิดมากนะครับ อย่าชิน
ใช่ครับ
อย่าชินกับงาน
ใช่ครับผม
นะฮะนะฮะหนึ่งชิ้นเนี่ยมันก็คือ มันอาจจะหลายพันชิ้น
ครับผม
นะฮะสำหรับเราที่ผ่านมา แต่มันอาจจะเป็นหนึ่งชิ้นเดียวสำหรับลูกค้า
ครับ ลูกค้าต้องอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดครับ
เย้ สุดยอดคนไทยอีกหนึ่งคนนะครับ จากหนึ่งสมองสองมือนะครับ
ครับ
อาชีพสุดยอดสุดเด็ดนะครับ และเป็นอาชีพ
จ้าจ้า
ครับผม
ที่ผมเนี่ยไม่เคยรู้เลยนะครับว่าโอ้โหมันจะมีรายละเอียดมากมายขนาดนี้
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของเล่นนะครับแต่มันไม่แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ พบกับผมนะครับและคู่หูจูเนียร์ของผมนะครับได้ในรายการหนึ่งสมองสองมือจูเนียร์ทุกวัน
ครับ ครับ จันทร์
เวลา
บ่ายสามโมงครึ่ง
ทางช่อง
เจ็ดสี่นะจ๊ะ
รับรองนะครับว่าพี่แท่งนะครับจะสรรหานะครับแรงบันดาลใจนะครับในอาชีพดีๆจากหนึ่งสมองสองมืออย่างคนไทยสุดยอดอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
มาฝากทุกท่านทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ เอาลุยเลยชูมาเกอร์
บุยบุย